โดยสบายดีเนาะพ่อแม่พ hmm, uh. mm ี่น้องเลย FC ถึงสิบคนเนาะวันนี้แม่หนุเมีจะพาลงไปหาพี่น้องไปหามั่นพี่น้องพาไปเทฝุ่นเนาะเทฝุ่นที่ว่าเราเพื่ออะไรฝุ่นเอามาฝุ่นเอามายายไว้เนาะก่อนที่ว่าที่มาไห้หยกล่องปูเนาะ สวัสดีสายป่านสวัสดีน้องสายป่านสายป่านสายป่านวัททิพวันโอ้ยใ,ใหญ่ดิเดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่กี่ไก่เด้ห้ามรูิเป็นฝุ่นฝุ่นเป็นกระสอบกระสอบข้าวขานมเห็นเนมเบิรพี่นอ้อง โอ,อ,อ,อเกันแล้วเปปะมันจะเป็นแกงสีตีไก่ตีไกป่ปนกับปนกับตีแกบเนี่ยธีเทายายไปคองไปหลอง,งอะังสีเนาะหลากๆๆๆๆไอ้วเกันกูได้วา,า,า,างมาใจซอยนี่เด้อ หาหมอเก็บสัมพละก่อนข้าวหุงเลิกกระสอบขีพุนขีไก่ <c oughs> ใส่ส่อนด้วย่นองคุณนบบมาคุยเล่ากันนะาเทกสอบมึงเทสสอบปากปากกระสอบไส้เนี้ยเพราะว่าเข้าเจ้ามากมากเลย แต่ถ้าเกินฝนตกพี่น้องดินสุ่มดีขนาดเลยหลังจากเทฝน,น <c oughs> ยายขฝนแล้วก็สิให้ฝนมาไถห,หยกล้อเนาะแม่น้องมี์ก็ไมได้ปลูกมันนะพี่น้องขาดขาดแต่คนซอยเด้อพี่น้องเด้อปลูกมันก็น <c oughs> <c oughs> ดี้ใดว่างผู้ใดใจดีก็มาซอยในเด้อ สิลากกระสอบนี่นะพี่น้องลากสอบนี่นะนยาสปหาสอบุนเนาะให้มันเจาะกันเลยสินาะเดี๋ยวสิลากไปลบเด้อดใา่ป่า,ปาน <c oughs> เห็ดกระยาเดี๋ยวเอือยสิเห็ดเองเอาคนโหลดตลาดขายเลยเอาสิใหญ่มาจากสีพี่น้องเป็นคลองมาจากสีดึงจากสอบน,นี่มาสอบนี่กับสีดึงลากสอบนี่ไปพุ่นอีกออจนสุดคนละจนสุดมุมคนละพี่น้อง ได้มาคู่หนึ่งเนาะพี่น้องลอกหนึ่งเราลาบมาจอดมุมนี่แล้วก็สิลากลงมานี่กระสอบมนันเก็บไปซะก่อนพี่น้องเพสดประโยชน์เสดประโยชน์ได้อีกห่ควายหอุ่ยซ <c oughs> อยกำลังมาพี่น้องเสือซีชมพูนี่แถมวิมบวิงนิ่งเบวิงลาวลาใกล้ ขนาดนี้คือซอยห้าลังมากพี่น้างเห็ดแดบเกือกอกลางๆพี่นะอ้าวซุ่มนี่เขาเป็นยังอีกเลยฮะซุปม่เป็นยังสองโตตื่นกันพี่แม่ล่างมาล่างมา <laughs> กระสั้นนอกคือไม่นอกทั้งปากวันั่น เป็ิตาสิเลีอาง่ายคืซอยไม่ได้ดั่งพี่น้องเลยล่างมาเป็นแปลงมันข้างขาข้างกัดข้าวอย่างบนทันด้ขวดเนาะทันในขวดทันในกู แต่เลืองหายเน่องเ้ยูสวยครับบุคคลยันปั้นได้พี่น้องเลยใส่แป้งเจ็ดลหลี่ยวแล้วพี่น้องมือเส่านี่ใส่โทรศัพท์เจ็ดเพื่องนี่ไม่น้องใส่เหลี่วแล้วกะบุ้ถ่ายแต่ว่าตอนตอนใส่แล้วพี่น้อง เ <c oughs> มื่อมีตะขี่ไก่ <c oughs> ขึ้นมาใส่แป้งบ้านเนาะแป้งงีเซิงบ้านนี่เพิ่นบ่าแจ็คไล่บุลังแล้วก็ขี่ไก่ซิบซิบสองพี่น้องแป็งบ้านค<ด>ือแป้งแป้งทึง,งไปน้องแม่ลงเรืลุยลูกแม่สิเป็นผูกกำกามุ่งลูกสาวกำอ,อา <ไป S 1> เนะาะสวัสดีค่ะแน่สองคนนี่สวัสดีครับ น้องเมดสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะน้องเมสวัสดีค่ะรับโอ้าูกเมดอยู่ไนคุณพี่น้องแนมบหเห็นเลยเยันต่หยกมือไปเลยโอ้มาคอยล่าดูว่ามันอย่างไรด่ากไปเอาวิธีการใส่ศิลาจะสิฉักลากมาจอดก็อตาอ้้ หลากมาลากมาทเ็ทแปลงข้างหลังขพขอแม่้องแม่เองนะเจ็ดไห่น่ะสีอยู่ร้อยร้อยกระสอบพี่น้องอันนี้แปลงนี่ของยายเนาะของยายหรือว่าของยานีสิบสองใบกลวนใบ น้องแมวมันเปลี่ยนสุดสุดที่สองเลยย่างอีกเลยก็จะอาบน้ำอีกรอบที่สองนะคะก็นะคะกกันยังนีอีกได้ยังมีอีกรอบได้ยังมีอีกสองแปลงทั้าแปลงเด้อว่าฝนตกเนาะหลีบยายขุนเนาะพี่น้องให้ป็นมไทยขุนทยขุนทยกบขุนนะพี่น้อง ฝนตกไม่อีกอีกเจ๊าะหนึ่ง่นแหละเอ๊าะพ้นอีกเจ๊าะคนละจังสิบอันนั้นได้จังสิบปูกได้นะหนักเลยหนักเลยมากกระอบโอ้ยมันกะเที่ยวนกะเริ่มมันกะเที่ยวสามุโดนโอเคถาอ้าถายอาไปไวเอาไปไว้ยายนี่เอาไปไว้นั่งแล้วถือผ้ามานอ่ะมาตาพูดยายนี่พูดมุขขึ้เลย บลายแปลงพี่้องจัะจากไกลไดวิทาพอนเองอดูเออมันเ็นเเมื่อได้หน่อยเนอะมันถามเมื่อบ่ไหนเด้นอถามเมื่อบ่ไหนกปิดไหนอย่างเมื่อบุ่งไหนหดงันบ่งงาน กระสอบของเพิ่อนมาพี่น้องเจ้ามาตีขนาดเลยตับาดขาดก่อนโอ้จับดูน้องมาอันจับเข่งอันซ้ายนี่ให้แม่ดูนี่นะเออให้แ <c> ม <oughs> ่สอนพี่น้องล <c oughs> ากลูกมันนี้ ใหน้น้องมีาลากพี่น้องลากใบจืดโบลายแปลงนี่พี่น้องซีกระสอบเขเรยกชิบได้ลาคนเพิ่นชิบได้แก่คนเพิ่น สอบปาดเสือกฟังพึ่งกันมาลากเด้อไิลากสอบนี่เด้อ มันเบิดแล้วมันเหลือแต่ซัมนล่ะเหลือสองสามสอบนี่ลบลบลบเหกุ๊งกมาลูกกรสอบมน เป็นที่ียบร่อยแล้วพี่นนองบ่โดนใส่เวลาบ่พอบ่พอคขึ่งชั่วโมงเนาะสิบกระสอบไปไปต่อไปต่อไปแปรงล้างต่อยางน้องเมลนอ่ ันมองแม่เพิ่นผักก็สิอยู่ข้างล่างน้องๆลงไปข้างล่างอันนี้เฮาสิข,ขึ้นมาจากท่างมาหนึ่งเป็นหมู่บ้านพ่นหมู่บ้านดอนบนักเนาะมันดอนบักนี่สิกกใกล้บ้านใกล้หมู่บ้านคนแปลงนี้พี่ยายแล้วแลวนะหละน้องเส่านี่เสารจ,จแล้วเงินอาประมาณชั่วโมงกว่าๆ เราชอบก็ะขึ้นอดทอดพุ้นทอดพุ้นเย็นจะลงไปยายแปลงสามไหลเนาะติดหวยคิหนัห่างลงทท่าไงว้าห่างลง หัวยานพาหนะห้องมันม,ม,มีจำกัดเนาะน้องเนาะห,นหนลน้องเมดบุได้เอามาจจกคันเลยเป็นอย่าะเล่งเฮากับบุได้เอามาอยู่นครพนมโูบเดี่ยวห้อกับบุได้เอามางั่กันเลยได้หย่างได้เดิมมามากันเนะานะว่าน่ะว่าน่ะ,ะเล่งเฮากับเอามานี่ โ้โหแดงมานแกมหมว่านตอนไหนแต่โดนแล้วหงางแล้วมากเลยโหเลยน้องอันแป้แงแ้งสามลายเนาะแ้งสามลายนี่แฝงของแม่น้องมีเองเนาะที่ว่าแม่น้องมีปูเนาะมีแป้งสามลายกับเก็ไลายมาให่น้องะว่าถิใส่มัน หาสิบสอบสืลองยายคุณเบิ่งออกาพ่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำรับคลิปนีนะ้ขอจบเสนอเด้อพี่น้องเด้อฝากคนไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบายวุนเด้อเลยมีกำลังใจคุณกิจจะต่อไปเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้อพี่น้องเลยไดเนาะสบายดี